ทีนี้
เออ
เราถามหมอหมูเนาะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็วิเคราะห์พฤติกรรมของเป๊กว่า
ค่ะ
คือจากประสบการณ์การรักษาผู้ป่วยที่มีอาการคลุ้มคลั่งมันจะมีสองสาเหตุก็คือดื่มแอลกอฮอล์ ร่วมกับการใช้สารเสพติดหรือเปล่า หรือสองมีอาการทางจิตเวชคือคุณผู้ชมน่าสนใจนะ หมอหมูบอกว่าปกติถ้าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยช่วงแรกๆมันจะกระตุ้นให้สมองคลึกครื้นแต่ถ้าดื่มเยอะๆช่วงท้ายๆมันจะสโลว์และมันจะง่วง แต่ถ้ามีการใช้สารเสพติดอ่ะทีนี้อารมณ์จะพลิก อีกด้านหนึ่งถ้ามีอาการทางจิตเวชอย่างเช่นมีโรคซึมเศร้าอยู่เนี่ยปรากฏว่าแอลกอฮอล์มันจะไปกระตุ้นให้อารมณ์เกิดกลายเป็นสองขั้วได้
ค่ะ
มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสลับไปสลับมาสลับขั้วได้ครับ
จากประสบการณ์ส่วนตัวในการตรวจผู้ป่วยคดีที่มีอาการคลุ้มคลั่งพบว่ามักเกิดจากสองสิ่งนะครับคือสิ่งแรกคือการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับยาหรือสารเสพติดอื่นๆและสองมีอาการทางจิตเวชนะครับการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับยาหรือสารเสพติดอื่นก็จะมีการเสริมฤทธิ์ของสารนั้นๆให้ออกฤทธิ์รวดเร็วและมากขึ้นครับบางกรณีอาจจะมีฤทธิ์เพิ่มขึ้น ห้าถึงสิบ เท่าทำให้มีอาการกระตุ้นจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และในคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตหลายกรณีนะครับการดื่มแอลกอฮอล์ก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้อาการกำเริบได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่มีอาการหูแว่วประสาทหลอนในโรคจิตเภทและบางกรณีก็เกิดขึ้นในคนที่มีภาวะเครียดรุนแรงเฉียบพลันเช่นกันครับหลายกรณีคนที่มีโรคซึมเศร้าเมื่อดื่มแอลกอฮอล์ก็จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปครับและบางคนก็อาจจะมีอาการของโรคอารมณ์สองขั้วร่วมด้วยก็เป็นไปได้ครับสำหรับในการพิสูจน์เรื่องของกรณีดังกล่าวนี้นั้นจำเป็นจะต้องมีการตรวจเลือดหายาสารเสพติดและแอลกอฮอล์รวมถึงการตรวจทางสุขภาพจิตด้วยนะครับเพื่อจะมาประกอบในทางคดีเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องทำการตรวจแอลกอฮอล์อย่างเร่งด่วน
ก็คือสรุปว่ายังไม่ฟันธงนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องรอผลเลือดซึ่งเดี๋ยวโรงพยาบาลเนี่ยจะแจ้งให้ทางคุณหมอทราบอ่ะไม่ใช่โรงพยาบาลจะแจ้งให้ตำรวจทราบ
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผลเลือดก็จะบอกได้ แต่อย่างที่หมอหมูบอกก็คือถ้าเป็นแอลกอฮอล์แล้วบวกยาเสพติดมันจะเสริมฤทธิ์ ห้าถึงสิบ เท่าส่งผลให้มีการคลุ้มคลั่งได้ หรือถ้าอ่ะถ้าเป็นโรคซึมเศร้าบวกแอลกอฮอล์ก็เกิดภาวะการสลับขั้วทางอารมณ์แล้วนำไปสู่การคลุ้มคลั่งได้ ดังนั้นจึงยังฟันธงไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเป๊กกันแน่ เดี๋ยวต้องรอดู ต้นสังกัดไวท์มิวสิกก็บอกว่าตอนนี้เป๊กปลอดภัยดีแพทย์เปิดแผลทำความสะอาดและเย็บแผลได้แล้วนะครับ เบื้องต้นแพทย์ก็แจ้งว่าเรียบร้อยดีไม่กระทบกระเทือนเส้นประสาทที่มาเลี้ยงที่ปากและใบหน้า
ค่ะ
แต่อาจจะมีอาการปวดบริเวณนั้นแล้วก็ระบมหน่อยนะครับบริเวณบาดแผลครับ
สำคัญก็คือเดี๋ยวรอผลตรวจร่างกายไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าสารอื่นใดในเลือดนะคะ